สวัสดีค่ะ บรรยากาศเนาะจ้าบรรยากาศแถวบ้านนอกหลังจากฝนตกมารุ้งกินน้ำจ้ะยายมาถ่ายเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายเบิ่งรุ้งกินน้ำเนาะจ้ะเนาะอืม โอ้ยพี่น้องมางามแท้เนาะ โชคมันมาเด้อจ้ะเด้อรุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำงามแท้แนบเป็นวง ไทยเนาะจ้ะเนาะ รุ้งกินน้ำมึงดูงามคัก รุ้งกินน้ำ ยาวอาดลาด รุ้งกินน้ำ เอ้ยงามคักงามแน่เนาะ จากฝนตกลงมาบ่แห้งไปไดเนาะจ้ะเนาะ ก็เห็น รุ้งกินน้ำเนาะ งามคักจ้ะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เอ้ยงามคัก รุ้งกินน้ำ จาก ฝนตกลงมาเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นรุ้งกินน้ำ ไก่เปียกมาเนาะไก่เนาะ โอ้ย มันก็แมบแต่ลูก จำมัน มันได้อยู่บ่โอ้ตาย ไปสิหาไม้ค้ำให้ เอ้ย มางามแท้จ้ามางามแท้จ้า มาเบิ่งน้ำกันเลยมาเบิ่งน้ำยายรุ้งกินน้ำ มันนอกเขาเนาะจ้ะเนาะ เขาเห็นรุ้งกินน้ำเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เนาะจ้ะนะยายมาไทยรุ้งกินน้ำให้เบิ่งซื่อๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้าเด้อ แต่มีอีกอย่างคลิปใหม่ๆยายสิได้ลงให้เบิ่งเนาะเพราะเป็นกำลังใจให้ยายเนี่ยจ้า อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนนะจ้าเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนจ้าร่ำร่ำรวยๆเนาะจ้าเนาะ ใกล้สิลบแล้วจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า